ค่ะ มากินกับครูวรรณไทยนะคะ ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ ไม่มีที่คีบไปล้างแล้วที่คีบก็เลยใส่ช้อน โอ้ยหอมนัวๆเลยค่ะ
แล้วก็แค่ใส่เดียว
ย่างมาแล้ว
แล้วมันจะแบบว่าเห็นกินเยอะ
จ้า เสร็จ กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เมนูไม่มีอะไรนะคะนอกจาก ย่างคอหมูย่างนะคะ อันนี้ วันนี้เมนูคอหมูย่างจ้า คอหมูย่างนะคะ อันนี้เราก็ไปเก็บพริกมา พริกสดสีเขียวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมมี น้ำปลา ข้าวคั่ว มะนาวนิดนึงเราไม่มีมะนาวเราก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่นะคะ ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ สูตรของใครก็ของใครนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะแล้วก็มา หอมน่ากินไหมคะ แล้วพร้อมรับประทานค่ะกับน้ำจิ้มอร่อยๆค่ะ น้ำจิ้มของเราก็ทำจาก พริกน้ำพริกนะคะ กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะน้ำปลา ข้าวคั่ว มะนาวนิดนึงเราไม่มีมะนาวเราก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นพริกเขียวนะคะก็เลยเป็นสีเขียวเราก็จะมา ไม่ได้มาโขลกนะ หอมน่ากินไหมคะ นี่แหละค่ะหลายคน ก็เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นซีฟู้ด นี่แหละค่ะหลายคน หอมน่ากินไหมคะ นี่ นี่แหละค่ะหลายคน นะคะจะมาปั่น ด้วยเวลามันเร่งรีบนะคะหิว นี่แหละค่ะหน้าตาน่า กินเนาะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยด้วยนะคะ น้ำ น่ากินไหมคะ ต้องเป็นชิ้นเล็กลงกว่านี้นะคะ อันนี้เราก็ไปเก็บพริกมา พริกสดสีเขียวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมมี ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ หลายคนกินเด็กๆด้วยบ้านนี้มีเด็กๆเยอะ เป็นครอบครัวใหญ่ น้ำ น่ากินไหมคะ น้ำ น่ากินไหมคะ น้ำจิ้มก็จะเหนียวหนึบๆอย่างนี้นะ สูตรของใครก็ของใครนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะแล้วก็มา กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สูตรของใครก็ของใครนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะแล้วก็มา คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม พริก นี่แหละค่ะ แล้วพร้อมรับประทานค่ะกับน้ำจิ้มอร่อยๆค่ะ น้ำจิ้มของเราก็ทำจาก พริกน้ำพริกนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยด้วยนะคะ น้ำจิ้มก็จะเหนียวหนึบๆอย่างนี้นะ สูตรของใครก็ของใครนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะแล้วก็มาก็เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นซีฟู้ด หอมน่ากินไหมคะ สูตรของใครก็ของใครนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะแล้วก็มา เมนูไม่มีอะไรนะคะนอกจาก ย่างคอหมูย่างนะคะ อันนี้น้ำจิ้มก็จะเหนียวหนึบๆอย่างนี้นะ ต้องเป็นชิ้นเล็กลงกว่านี้ กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะนะคะ อันนี้เราก็ไปเก็บพริกมา พริกสดสีเขียวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมมี วันนี้เมนูคอหมูย่างจ้า คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม พริก นี่นะคะ ย่างมาแล้ว จ้า เสร็จ ตอนบักใหญ่เลยโม <laughs> มันปาดตอนบักใหญ่ นี่ แหละค่ะหลายคน กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
อันนี้กาแฟใส่เดียว
ย่างมาแล้ว
แล้วมันจะแบบว่าเห็นกินเยอะ
จ้า เสร็จ ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ กับข้าวสวยเยอะๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ เมนูไม่มีอะไรนะคะนอกจาก ย่างคอหมูย่างนะคะ อันนี้ เมนูไม่มีอะไรนะคะนอกจาก ย่างคอหมูย่างนะคะ อันนี้ นี่แหละค่ะหลายคน ต้องเป็นชิ้นเล็กลงกว่านี้ สูตรของใครก็ของใครนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่สูตรของครูวรรณไทยนี่ก็ไปเอาพริกสดนะคะ แล้วก็มา ลองชิมดูสิ เปรี้ยวอยู่ ก็เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดนะคะ มากินกับครูวรรณไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเขียวนะคะ ก็เลยเป็นสีเขียว เราก็จะมาไม่ได้มาโขลกนะ นี่ นี่แหละค่ะ หลายคน ตอนบักใหญ่เลยโม <laughs> มันปาดตอนบักใหญ่ ก็เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นซีฟู้ด ตอนบักใหญ่เลยโม <laughs> มันปาดตอนบักใหญ่ กับข้าวสวย